เป็นปลาโลมาแล้วแล้วอ่ะเป๋งเป๋งเป๋งเราจะฝึกแล้ว
เดี๋ยวต้อง เฮ้ย อันนี้มัน
อุ้ยมีผลไม้ด้วย
โอ้โหแต่ละคนดูหุ่นสิ
โอ้ย
เชฟบะตาตะดึงตึงตึงตึง
ฉันชอบไหมคะไหมคะผู้ชาย อ้วนอ่ะ เขาอ้วนหมดเลย
เหรอ ลูกชายฉันโชว์ เลิศเลยซิมซิมนี่มีแต่ลูกชายทั้งนั้นเลยนี่ลูกสาว อุ้ยพอแล้วลูก เห็นแล้วใจละลายลูก เดี๋ยวสาวๆเห็นแล้วจะใจละลาย ทั่วประเทศเขามองลูกอยู่นะคะลูกขา <laughs> อีกยี่สิบทีนับไป สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบโอเค โชว์ทั่วประเทศไปเลย นี่ก็ลูกชายเจ้ ลูกมานี่สิลูกลูกมานี่ก่อนลูกมานี่ก่อนมานี่ก่อนเดี๋ยวแม่ดูความเรียบร้อยของผมก่อนลูกโอ้โอเคโอเคไปโดดน้ำกับเพื่อนนะ เจ็ดสีมีแต่แสงเลยนะ ไม่ไหวแล้ว ไม่มีคนลงใช่ไหม เดี๋ยวเจ้ลงเองนะเจ้ลงนี่ซวยนะ น้ำมาถึงนี่เลยเฮ้ย น้ำไม่หมดตุ้ม น้ำหายไปครึ่งหนึ่ง ลูกต้องสู้เขาลูก ทีมเราทีมเราต้องชนะ ลุยใส่ฟันยางก่อน โอเคใส่แล้วใส่ฟันยาง เฮ้ยใส่ฟันยางด้วยโจใส่ฟันยางโจ เนี่ยอุ้มไปนุ้งนิกลงคนแรกเลย อ๋อเออมันมันมีคนบอกเหมือนกันว่า ว่าว่ายน้ำแล้วเราขนตาแล้วหายไปข้างหนึ่ง เจ๊นี่หรือเปล่าไม่ใช่เจ๊ถอดก่อนว่ายน้ำ ของมันใครวะใครบอกเจ๊วะวันนั้น ฟินันเล่ฟินันเร่ ลูกขาทำไมลูกไม่ลงไปสู้เขาล่ะคะลูก แม่ใส่ฟันยางให้ทำไมลูกไม่ไป ไม่ไหวแล้ว ลงไม่ได้
ไม่ลงอ่ะ
เดี๋ยวเอาให้ครบเซตก่อน
เดี๋ยว
อุ้ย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  แม็กเร็วแม็กเร็ว จับเลยจับไอ้อ้วนนี่เลยไปเร็ว สำลักนะ มันทุ่มแรงมาฮะ นี่ดูดูนายแบบเขาขึ้นมาแล้ว โอ้โหโคตรต่างกันเลยหุ่นโคตรต่าง อันนั้นเด็กอนุบาลอันนั้นลูกชายเจ๊เอง
เฮ้ยโทษนะพี่
ลองเปลี่ยน
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนผลักลงไม่เอาอ่ะ ยังไม่พร้อม
เริ่มก่อนยังวะ
อ้าว
มาอีกคน
อ้าวพี่แม็กไวเลตอยู่ในน้ำ
หนูลงไปเจอ
อ้าว เอาแล้วไวเลตลงมาด้วย
โอ้โหโอ้โห
เปล่าหรอกที่รู้ไม่มีไวเลสเพราะเมื่อกี้จับเอวมาแล้ว
แม่ไม่ลงแม่
ถึงคิวเจ้าละ ใช้บัตรที่เจ้าได้ทำ
น้องน้องยังไม่ได้แกะเสื้อเลย
มา
เร็ว
เดี๋ยวลงเองก็ได้
มาเด้
อ่ะพอดีกูได้ว่ายน้ำด้วยพอดี
ร้องมันน่ากลัว
ต้องกราบขาเลยนะเฮ้ย แม่เปียกแล้วแม่เปียกแล้ว
โอ้
เออลง
โอ้ แว่นนะคะ ไหนอ๋อนี่ไง